คลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่อง งานศพที่ขาดช่วง
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใครฟังแล้วอาจจะไม่เชื่อ รวมถึงตัวฉันเอง จนกระทั่ง
แพร อาม่าเสียแล้วนะลูก
ฮะ อะไรนะป๊า อาม่า <laughs> ป๊ามีพี่ชายอยู่อีกคนหนึ่ง ตามหลักของการทำพิธีจะต้องมีการจุดธูปไม่ให้ขาดช่วงในงานศพตลอดห้าวัน
โอ้ยไม่เอาหรอกมาม่าเสียเฮ้ยน่ากลัวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮียงานการก็ไม่ทำทำไมอ่ะกับเรื่องแค่นี้ถึงทำไม่ได้มาม่าของพวกเรานะ
ไม่รู้เว้ยยังไงยังไงก็ไม่เอาอ่ะให้อยู่บ้านเก่าของมาม่าคนเดียวไม่เอาเว้ย
อยู่ๆ ก็เกิดเสียงแก้วแตกขึ้นมา แล้วก็มีแมวดำจากไหนไม่รู้กระโดดข้ามโลงศพอีก ทุกคนในงานต่างก็ไม่กล้าส่งเสียงอะไรออกมาอีกเลย
เออก็ได้วะแต่แกต้องจ้างนะเว้ยเฮ้ยน่ากลัว
หลังจากนั้นลุงก็พาเมียน้อยมาอยู่บ้านอาม่าเป็นเพื่อน
เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะเนี่ยเฮ้ย
แล้วแกไปรับปากทำไมล่ะ ฉันละกลัวไม่ไหวละกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อนสิอย่าไปไหน
ไม่เอาแล้วเงินก็ได้น้อยกลับบ้านไปเล่นไพ่ดีกว่าเว้ยยิ่งขาดขาอยู่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไปด้วยไปด้วยรอด้วย เฮ้ยกินแล้วเว้ย <laughs> แหมหมาม่านี่ให้โชคจริงๆเว้ย
เห็นไหมล่ะอยู่ที่นี่ดีกว่าอีกบ้านนั้นน่ะใครมันจะไปกล้าอยู่วะมันนั่งจุดธูปเสียเวลาทำหากินหมด เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเรามาจากไหนเนี่ย
พี่เลพี่เล มียายแก่ๆมาตามหาพี่อ่ะ
เฮ้ยใครวะ
ไม่รู้ แต่นุ่งขาวห่มขาวมาน่ะ ดูท่าทางแปลกๆ
ลุงเลขนลุกและเอะใจขึ้นได้ว่าคงเป็นอาม่ามาตามหาแน่ๆ
เออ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 ขอบใจมากเว้ยเฮ้ยลำพึงกลับไปที่บ้านแม่ฉันอีกรอบดิ
ทำไมคนกำลังมันๆ
เออกลับก็กลับเถอะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเอาเพื่อนฉันไปด้วยไม่งั้นน่ะฉันไม่ไปหรอกกลัว
เอาไงดีวะเนี่ยเออก็ได้วะก็ได้วะ
ตามสบายนะเว้ย
เออเฮ้ยนี่มันตู้เสื้อผ้าใครวะไหนมาค้นดิ
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะอันนี้ท่าทางจะแพงดีดีกองไว้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยเอากลับไปนอนกันไปนอนกัน
เออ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 
และในกลางดึกคืนนั้นเอง
อ้าวเฮ้ย ไอเลมาอยู่อะไรตรงตู้เสื้อผ้าวะ ช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สิ่งที่ลำพึงเจอตอนนี้คือยายแก่ๆที่พุ่งเข้ามาบีบคอด้วยความโกรธแค้นอย่างที่สุด
แก แกเอาของฉันไป เก็บเดี๋ยวนี้
จ้ะขอขอโทษเออขอโทษไม่ไม่เอาไม่ไม่เอาแล้ว
ออกไป พวกแกออกไปให้หมด
จ้ะจ้ะไม่เอาแล้วจ้ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนวะเว้ยไม่ไปด้วยไปด้วยไปด้วยไม่อยู่แล้วเว้ย
และแล้วตอนเช้าตรู่ลุงเลก็หนีตามไปอยู่กับลำพึง โดยเปิดบ้านทิ้งไว้ พ่อของฉันโกรธมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ฉันจึงอาสาจัดการทำแทนคุณลุงด้วยความเสียใจที่ว่าทำไมคุณลุงถึงทำกับอาม่าแบบนี้ แต่ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ฉันอยู่บ้านหลังนั้น อาม่าไม่เคยมาหาฉันเลย ฉันรู้สึกได้แค่ความอบอุ่น เพราะฉันรักอาม่ามาก และอาม่าก็รักฉันมากด้วยเช่นกัน อย่างน้อยเรื่องนี้ก็สอนให้ฉันรู้ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ คนดีย่อมมีผีคุ้มครองเสมอ
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ iNNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่นี่ ที่เดียว